สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้พามาเดินจตุจักรวันเสาร์นะครับ <laughs> มาถึงแล้วก็ฝนก็ตกเลย คือมาถึงอะนะครับคนเยอะมาก เยอะแบบ คือเป็นปกติแล้วอะนะครับคือหลังเปิดประเทศ นะครับ คนเยอะเป็นปกติเลยอันนี้คือคน เดินหลบเข้าไปในโซนด้านใน ทางเดินด้านในอะนะครับเพราะว่าฝนมันตก ก็เลยเอา บรรยากาศมาให้ดูนะครับว่าจตุจักรอะ เปิดประเทศนักท่องเที่ยวเปิดรับนักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวมากันแล้วนะครับ แล้วก็มีความเป็นปกติเหมือนก่อน ที่ไม่มีโควิด นะครับ แล้ว <coughs> คนที่เดินนะครับ 98% นะ 98% เป็นต่างชาตินะครับเป็นต่างชาติ คือ เราเห็นเอ๊ะคล้ายๆคนไทย ลองเข้าไปดูไปใกล้ๆนะครับไม่ใช่นะครับเป็นเพื่อนบ้านในอาเซียนเราเนี่ยนะครับคือเขาก็ มาเที่ยว ก็เลยถ่ายบรรยากาศมาให้ดูอะนะครับว่า มันคึกคักแล้วนะครับ ในแง่ของเศรษฐกิจนะครับ เม็ดเงินต่างชาติ จากการท่องเที่ยวจากการจับจ่าย เริ่มมีเกิดขึ้นแล้วนะครับอย่างตัวผมเองอยู่เชียงใหม่นะครับก็ เชียงใหม่อาจจะ ต้องรอหน่อยเพราะว่า กรุงเทพเป็นเมืองหลวง มีสนามบิน2สนามบิน นะครับ มีไฟลต์เดินทางที่เข้ามากรุงเทพอยู่ตลอด จุดเริ่มต้นของการท่องเที่ยวเริ่มที่ กรุงเทพนะครับเริ่มต้นที่กรุงเทพ จากการที่ได้ไปเที่ยวนะครับ สังเกตดู ป่าตองนะครับป่าตองคึกคัก ตอนนี้ อยู่ที่กรุงเทพนะครับก็เห็นเลยว่า กรุงเทพก็คึกคัก แต่เชียงใหม่นะครับเชียงใหม่ตอนช่วง ยี่เป็งลอยกระทงนะครับคึกคัก แต่ พอหลังยี่เป็งลอยกระทงนักท่องเที่ยวหายนะครับ แล้วกำลังซื้อเนี่ย ผมว่ากำลังซื้อส่วนมากเนี่ยมาจากนักท่องเที่ยวนะครับ คนไทยยังจับจ่ายกันไม่เยอะนะครับแต่คนที่จับจ่ายเยอะอะคือนักท่องเที่ยว เสียดายนะครับแบบว่าฝนตกอะ ตอนแรก <chuckles> ผมว่าเอ๊ะ จะไม่ถ่ายแล้วนะ แต่ไหนๆก็มาแล้วเนาะ ก็เลยถ่ายดีกว่า ทั้งๆที่ฝนตกเลยนะ ก็จะถ่ายเพราะว่า <chuckles> ให้เห็นว่าเออ อันนี้ขนาดฝนตกนะ ยังขนาดนี้เลยอะเออ แต่ตกก็ดีนะครับมันทำให้ไม่ร้อนนะครับทำให้คนแบบว่า เดินง่ายหน่อย อาจจะแฉะเฉอะแฉะหน่อยนะครับ เห็นไหมในซอยอะโอ้โฮคนเต็มเลยอะนะครับคนเลี่ยงฝนนะ เข้าไปเดินกันในซอยเต็มเลยอะ คึกคักเลยอะ เออ <chuckles> เราอยู่เชียงใหม่นะเราอิจฉาเลยอะเราอยากให้แบบว่าเฮ้ยคนแบบ คึกคักแบบนี้อะนะครับ เฮ้ยเห็นไหมดูสิ โซนของกินตอนนี้ตอนเที่ยงนะครับ ตอนนี้ตอนเที่ยงนะ เออคนก็หาอะไรกินนะครับ อือฮึ ในซอยโอ้โฮ หน้าตาเหมือนคนไทยนะครับแต่ไม่ใช่คนไทยนะครับที่เดินๆอยู่เนี่ย นะครับ พูดง่ายๆนะเกือบ100%ที่เป็นต่างชาติเกือบเลยแหละ เพราะว่า แทบไม่ค่อยมีคนไทยนะครับ น้อยมากถามว่ามีไหมก็มีแต่น้อยมากน้อย อา อืโซนของกินคึกคักเลยนะ แล้วเขามาเที่ยวอะนะครับเขากินเขาใช้เงินกันนะ แต่คนไทยอะส่วนใหญ่อะ เวลาเที่ยวอะ เน้นเที่ยวนะครับก็เราก็เข้าใจนะครับว่าที่ผ่านมาเราเจอโควิดเนาะมันอาจจะทำให้ สภาพคล่องทางการเงินอาจจะไม่ค่อยมีเยอะเท่าไรนะครับ เมื่อเทียบกับต่างชาติแล้วอะไรเงี้ยคือ เขามีเงินเยอะนะครับเพราะฉะนั้นการกินเที่ยวของเขาเขาจะจับจ่ายเยอะกว่านะครับ พอเราเปิดประเทศนะครับเขาก็ คือพวกนี้เขารักเมืองไทยเนาะ คือชอบอะ พอ เปิดประเทศก็มากันเลยนะครับแบบเหมือนคิดถึงอะอยากมาแล้วอยากมากินมาเที่ยวที่เมืองไทย คือช่วงโควิดผมก็มาถ่ายมาเดินมาอะไรนะแถวนี้เงียบ เออร้านนี่แบบว่า เปิดนิดๆหน่อยๆคือคนขายก็แบบว่า นั่งอะนั่งอยู่ในร้าน เพราะมันไม่ค่อยมีลูกค้า เออ แต่คราวนี้มันคึกคัก คนขายก็ออกมายืนเรียกลูกค้าอะไรเงี้ย มันดูมีสีสัน คือทุกร้านอะสังเกตดูมีลูกค้า นะครับ ต่างจาก ก่อนโควิดมากเลย เห็นไหม ทุกร้านมีลูกค้า ร้านอาหารไม่ต้องพูดถึงเลย นะร้านอาหารนี่แบบว่า โต๊ะเต็มอะ โอเคนะครับก็เอาบรรยากาศคร่าวๆรอบๆสวนจตุจักร เที่ยงวันเสาร์มาให้ดูนะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับ ก็ ผมก็ถ่ายช่วงโควิดไว้นะครับถ้าเกิดใครที่อยากเห็นสภาพแต่ก่อนเป็นยังไงนะครับก็ตามไปดู ในช่องของเราได้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมให้กำลังใจช่องเราด้วยนะครับกดติดตามกดไลค์นะครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่ครับ
You do.
70 บาท